ผักใส่แง่ง
อืมแกงเห็ด
แกงเห็ด
แกงใส่หน่อไม้เนาะ
เดี๋ยวจะฝ่าเอาปลาแดกออกก่อน
แกงเห็ดเผาะ
แล้วว่าเมื่อคืนฝนตกอ่ะ
จ้าทั้งคืนเลย แกงเห็ดเพาะใส่เห็ดปัว
สูตรแม่ครับ
เอาหมากมาละเอาใส่จังสิมันสิบ่ใหญ่นั่นเลยขวดบ่
นี่ลาบปลา
บ่มันใหญ่มันใหญ่เลยขวดก็เอาออก
ลาบปลาอย่างเนี่ย ปลานิลบ่
ตัวนี้
ลาบปลานิลครับ
กะมันก็สิแก่บัดเตรียมจานไปไปเอาเงินใหญ่มานะมันหลายคน เอ้บักแตงอันเอาไปกินกับลาบไปปอก ไม่ได้เอาปลาแดกอยู่บ่
แบ่งโอมคนละคนแล้วเอาพริกใส่
อันโอมเนี่ยจะเฮ็ดเพชรเห็นแล้ว
ใส่หยังผักติ๋วน่ะ
ผักติ้วอืม มันสิสมไปลง ผักติ้วแล้วไปอีตู ลัก
สามสามสี่อยู่บ้านล่ะ ก็สามเพลงไว้ไม่ใช่เหรอ
สี่แพ็คร้อยก็มีปุ๋ย
น้ำสี่ ห่อนแตกใส่ปาก
แต่จะไปซีมันนะซีมหน้ามันจะก่อนไปซีมเห็ดพอมันแตกสปาก
ปากโปเด้
อืม
แม่เอาไว้อีกจังหน่อยนะ
เอาไปเรียกบ่
ผงชูรส ตำบักหุ่ง
ใส่น้ำตาลมะพร้าว
ใส่ผงนัว
ใส่หลายแซ่บหลายบักกอก
เสียงรถมา
เออมาแล้วแม่โทรแล้ว
มันสีใส่ตู้เย็นได้บริจาร
ยันบ่ได้อยู่เด้อแนวกินขึ้นหลาย จ้าสวัสดีจ้า ก็สิโทรเลงอยากอยากตำบักหุ่งหั่นนะ
มาเลย
ว่าเช้ามา
ไปยกหนึ่งบ่
จ้า อหยังล่ะ
ขนมมก
เอาซึ่งซึ่ง
หนึ่งบ่
กะหนึ่งยุหนึ่งเสียหัวที่บอกเด้อ
ออกมาแต่จะโมงไอ้เพน
เจ็ดโมง
หกโมงค่ะ
หกโมง
ย่างตลาดสองชั่วโมงไม่ได้ย่างออกไปออกมาอยู่แต่จะสุดน้องอายุ
น้องอายุ
แต่จะสุด สุดเล็กหน่อยหลายหลาย
อืม
อืม ตำใส่อีก
บ่เผ็ดแท้ๆ
มันหลายโพด
นี่ตำกันจักหน่อยบ่
เป็น ฝากฝากให้หัวด้วยนะ
นะ
เป็นหยังก็
มีคนไปแล้วไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
โอ้ไปหลายเงี้ย
ไปทำงานเหรอ
ทำไม่อ่านบอกเขาแล้ว ให้มาทั้ง
สิเบิ่มใช่หนาแล้ว
ล้างผักก่อน
จ้า เออคนเฮ็ดขีบเครื่องแกงเฮ็ดเครื่องอีหยังคนมาท่านแกงเฮ็ดพอดี ขึ้นไปนะครับ ใส่ ค่ะ
ฟ้าต่ำจังสีเลยเหรอ
อืมทำเด้อแล้ว
เป็นยัง แต่บ่
มาเอาไว้
ตำหุ่งแกงเห็ดเผาะ
มันเหนียว
ลาบปลา
เหนียวคอน เอามาจะนั่งลงบนนั่งสะบัดจังจัดไปนะจังจัดมา แล้วเกออก
เอาพักไปให้พี่เสกเนี่ยว่าจะอิงก็มาได้เด้อเด้อ
ไอ้กินสว่างเลยวะ
แล้วคนว่าจะเรือพี่จะพักเต็ม เต็มเลยกระมังเป็นถัง
เดียวอยู่
นะ
อันนี้จานเป่าบ่
ถึง
ถึงถึงถึง
ตัวสิ
อันนั้นเพชรอันนี้ว่าเพชร
งานไปถามว่า
ของคือว่ามันบ่เพชรเออ
ได้เยอะได้เยอะบ่เยอะเลย
เบิ้งเงินกันโลนะ
เออดูหุ่นดู
ไม่อด
ลงตรงไหนเนี่ย
นะทีนี้
อันนั้นไก่นะอันนี้
ดูมาได้
เออไว้หันละ
ไปที่แล้ว
อันใส่เกลือเราบอก
บอ มันจะเห็นอย่างเดียว
ต้องเกลือ
มันจะกินได้
ตอนนั่งนั่งยังไงได้แต่ตอนลุกมันต้องนั่งนั่งนี่แค่พอนั่งได้แต่ตอน
ไม่มีสาวแล้วเดี๋ยว
บอบอ นี่ล่ะ
ยังบ่ปวดค่ะ
มีโครงการที่เฮ็ดอย่างอยู่เนี่ย
ได้ละ
แต่ผมมีเป็น
ได้อยู่
ไปหันละ
โอ้
นี่อันที่แบ่งอ่ะ
อันเออเนี่ยอัน ทั้งน่ะเสกบ่ถึงได้หนึ่งปลาถึงบ่
หรือไม่เลย
อืม จากปะ
แต่พอ
เนาะทำมาถึงที่ไหนก็สิ
แค่ไปจะปี
หัวจักแล้วก็แต่มันออกใหม่ๆพุ่นล่ะเราซื้อเราบ่ได้ไปเก็บดอก
เนี่ย เห็ดเขาบุเรนั่นเนาะ คือเขาไป
เฮ็ดที่เราได้มาจาก
อันบักแตงนะเสกก็สิถึงบุ
อืม
บ่มีอยู่บ่เอาไปทัก
พวกนี้
บักแตงมันพญารัตเราอย่าเก็บแกเราปลูกเองล่ะมันเราหันเก็บแก
ถึงดีกว่าล่ะ
แต่น่ะหวานหวานกว่า
อันนี้เป็นของผมบนบนบนมีผิด
ของโอมใส่พริกหน่อย
เนี่ยบาท
ยุใส่อีกไหมล่ะโอม
ถ้าเป็น
ใส่อีกไหม
โอมถ้าเป็น
คือทุเรียนระยองกินเลย
บ่มีขาย
โลเลยก็ร้อยแปดร้อยเจ็ดร้อยแปด
อุ้ยเราไอ้หน่อยมันซื้อไปจะขวด
อืมแพงกว่า
ขวดนึงเดี๋ยวในถุงดำ
ยังแปลกนะ
ขวดไว้
ใกล้ๆเนาะ
กินหลาย
มันมาเก่งราคาเอา
หรือไป หรือไปจันทร์ระยองทางนู้นยิ่งแพงอีก
ไม่อยาก
แล้วเมื่อนั้นลอยซ่าเหมือนกัน
เดี๋ยว
ถ้าไปกินนะสวนไม่
แก่หรือเปล่า
ร้อยยี่สิบ
เจ้าบ่ถึงกันแล้วมันสิง่าย
อัน มึงคืออันเราเราเนี่ยไอ้นุ่ยซื้อหรือพี่ตาซื้อ
ไอ้หนุ่ยซื้อ ตอนเที่ยงแล้วซื้อเขามาให้กิน
แล้วมันนี้เราฟังมึงคือพี่ตาแหละโทรไป
ว่า
ว่า
เห็น หาอันสิไปหายายยมอยู่มันบ่เพิ่นว่าเลยว่าไปอยู่อันเฮาติดธุระเด้อเพิ่นว่าเออฮู้แล้วเลยว่าสินะ
อืม
แต่ว่าเฮาอั่น สิโอนเงินให้โตซื้อเราฝากเราให้ยายยมมาซั่น ก็เลยบอกว่าบ่ต้องโอนมา
ไปใส่
นี่วะ
บ่บ่บ่ อันคือได้ยินว่าเซียนนี่ก็เอาให้แล้วมันคนละส่วนกัน
อ๋อ
เออมันคนละส่วนกันจนป่านนั้นยังไม่เห็นเงินนั่นสิโอน มาความหมดเลย
คนเมา
เสื้อมาได้เขามาแล้วนะ
คนละส่วนกัน
ตื่นเช้ามากับกดเบิ่งเงินหรือเราเราบ่ได้ส่งสลิปมานะกดเบิ่งบ่มีเงิน
ลืมเปล่านึกว่าโอนไปแล้ว
เออ
มันจะเงินออก
อืม
เลยมาที่นี่ดูว่าเรารวมเหมือนกันไอ้หนุ่ยบ่
บัวไอ้หนุ่ยแล้วซื้อมาให้แล้วว่าปุ๊บแล้วก็ไปซื้อมาเลยไอ้หนุ่ยน่ะตอนเที่ยงน่ะแล้วก็หิวมาเลย
อืม
บอกบอกคนละส่วน
มือไว
นอกมือขึ้นนี่เราอยู่
มือ
ว่าปุ๊บแล้วซื้อมาเลยไอ้หนุ่ย
มือมันไวอยู่แล้วปุ๊บปั๊บนั่นเลยดูแบบขนของขึ้นบ้านหมดแล้ว
บ่บ่เป็นหยัง เออ
เออบ่ห่องไผเลยไอ้หนุ่ยน่ะคนเอง
ก็เก่งแต่
มารู้ทีอ้าวขนไปหมดแล้ว
อืม
อืม
บ่แม่นอั่น ไปอั่นกินเหล้าของเขาอั่นอยู่ต่อยบ่
ตุ่มอยากกินอยากกินแกงส้มแปะซะปลาคอปาด
เออไปแวะมันจะไปวันเกิดไอ้ต้อย
ว่าถ้าละมือ
สิไปหรือว่าไปบ่รู้
ไม่ได้ไปใส่อ่ะ
ขาย
ไปที่แล้ว
กินข้าวแลงก่อนมันอย่างจะเมื่อ
ไปอยู่เนาะ
เฮ็ดบักตุ่มเฮ็ดแกงส้มแปะซะ
เอลมันเลย
เขาเจ้าให้ตีแน่น่ะนะมันว่า
เอวมันยังแข็ง
ในบริษัทให้คูปองเปล่าไม่รู้ ยังให้อยู่มั้งแต่เราไม่ได้ไปเบิก
ยังให้อยู่แต่ไม่ได้ไปด้วย
เอาให้ผู้ปองมาจังไปตีได้
แมน
มันเป็นสนามเขา
บ่หมายถึงว่าเขาคันบ่เอาก็เสียเงินไง
ว่าเราก็เขาต้องไปเสียเงินเอง
เสียเงินนะ
อ๋อ
ชั่วโมงเท่าไหร่นะตอน
คูปองฟรีร้อยยี่สิบอ่ะ
เฮ้ยคุ้มแล้ว
ร้อยเดียว
ได้เดียว
เออร้อน
อันผ่านเท่าไหร่แวะเงียบกริบบ่หรือได้ผ่านอยู่บ่
ทานจะซื้อ
มองมองมองหน้าบ้านเรารถ
ไม่ได้เอาไป จอดเต็มเลยนะ
รถจอดเต็มหนึ่งนะ
เหรอ
ไอ้ค่ายแบบเขาว่า
ทางเขาอยู่เต็มเมื่อไหร่มั้ง
ที่เขาไปจอดมองนั่งกินเหล้านั่งกันนะคือรถจอดเต็มเลยยังวะ
ตัวลาบปลาแซ่บอยู่เนาะ
จองกันไปแนมกันไปโอ้รถหลายเนาะเต็มบ่นั่น
วันอาทิตย์เย้มื้อนี้
เออ
เออวันอาทิตย์นำ
เอายูดออก
เจ็บหัวเขา
ตุ้มก็ได้หยุดนะตุ้ม
ล่ม
เข้าการยังมาแรงเด้
อ๋อเอ้า
เอามือแรงสิเมื่อท่านอยู่ป่ะ
บ่วันอาทิตย์หยุด
โอแมนมันเขากับวันจันทร์เลย
อ๋อ
อ๋อ รถมืออื่นมืออื่นสายยังเมื่อก็ได้
อืม
ไว้เอ่ยเพิ่นหยัง
เมื่อก็ไปล่ะ
นั่งรถโดยสารนะ
รถสารรถตู้นั่งรถตู้แล้ว
บ่โทรหาเพิ่นในไอ้นู่น
เบอร์เบอร์โทร
อืมไปทักไอสอนอยู่ด้วยล่ะ
ฮะ
ไปทักไอสอนอยู่ด้วยล่ะ
สอนเหรอ
สอนอยู่ก็
สอนตะเกียบ
จะเปลี่ยน แล้วขายดอกไม้เรียกว่าน้องคอย
เอาแล้วขายอยู่เหรอ
อืมขายอยู่ที่ไหน
เมื่อมาแล้วอยู่บ้าน
มันจะดู
ไอ้ที่อยู่บ้านแล้วเป็น
ใครก็
นี่นะไอสอนนี่นะ
ดูตัวเดียว
อืม
นี่แหละ
อืมอืม
โง่จัง
มีลูกน้องหกห้าหกคนเลย
พี่น้องลุงใจ
อืม
ลูกตะเกียบ
อยู่บ้านอยู่บ้านโคกอุ้ยอยู่บ้าน
เราลงเตียง
ทางไปบ้านน้ำนั่นเงี้ย
โอ้ยตอนน้อยๆแล้ว
อาจจะปีน้อยๆแล้วบ่แม่นขึ้นมาอยู่กรุงเทพหรอ
นั่นแหละ
หมายถึงว่า
เพิ่นเห็นหอยเพิ่นว่ารุ่นนี้นี่เป็นบ่นี่เพิ่นว่า
แต่บ้านน้องเพิ่นน่ะนั่งอันนั้นถามเฮาดีดี
อีนี่อีนิว
อันนี้น่ะกินอยู่ใจมันก็บ่องมันถาม
พวงมาลัยเป็นขายดีดี
มันขายพวงมาลัย
เพิ่นเอาย่างแล้วออกมาเบิดเลยแหม
อยู่แถวลุงเทพลุงลุงเทพ
ลูกตลาดไอ้แหวนนี่
ตลาดทั้งนี้แหละ
บอกดูหันบอก
อืม
หมดแล้วแต่ว่า
แต่เราจะเดินเดินสายผมนี่ตลาดไปแล้วก็จะไปขายนะ
ระแวกนั่น
เออ
มึงวันอาทิตย์แล้วถึงมานี่
หวานดี
อันไหน
มีลูกน้อง
กะลามมาตัน
ลูกน้องห้อยพวงมาลัยรอ
ใช่
ไปก็ไปขายเลย
อีนิวก็ได้ผัวอยู่บ้าน
โอ้ถือพัดลม
บ้านเมีย
เข่าแกง
อันน่ะ
เออแข็งมันบ่มีข่อยแข็ง
อีนี่
เนื้อนี่เต็มสองเลย
อีนิ้วมัน
ไม่ได้กินแล้ว
ไอ้น้อง
เอาเฮ็ดเหล่า
สองคนหนึ่ง
ได้นี่รุ่นคอย
บ่กินกับบ่มีกินลูกเลย
สามคนหรือ
คันอุ่นเป็นเขาอีกเทื่อสองเทื่อสามจะพ่อกินเป็นเหนียว
อีนิ้วสอง
คันบัดนี้มันถือว่าล้มยังแข็ง
เราก็ต้มน้ำห่อนแซ่บ
ใส่เทั้งเกลือใส่เทั้งอันสารส้มอ้วน
พอเป็นมู
อันน้ำส้มใจ
เอาไปกินโซดาแต่
อันนี้คลิปนะมันว่าให้ย่อ
อีนี่ มันเด็กหัวคนพันนา
ให้ย่อเกลือกับแบบน้ำส้มใจสู้
อีน้อย
ให้เย็นยังแข็ง
อีสติพรอีน้อยรุ่นคอย
เขาเล่า
นี่อีกผู้หนึ่งผู้กลาง
เวลาประกงมา
เอ้ยผู้หนึ่งผู้เอ้ย
ไม่เห็นมัน
แต่สีทองถ้าสีทอง
อืม
เห็นเนี่ย
อย่ามาคอยเป็นมูด้วยข่อยเลย
ลูกน้องขึ้นมาอยู่
นะอีนี่น้องไอสอนเลย
แล้วเดี๋ยวกินอย่างประมาณ
ตักแกงเห็ดไปทางเราเจอ
หมูยังนี่น้อง
ยังว่าจะเป่าอันอินคอยกินไป
กินเรื่อย
เขาเศร้าให้ได้กินได้ทุกวันทุกวันได้คุยเอา
เนี่ย
ๆ
ข้าว
เอาอีกไหมคะคือจ้าขนาดนั้น
กินไปเรื่อย
ค่อย
กินเล่นไปเรื่อยๆเอามาเหลือ
ๆเอาเอาไพ่มาเล่นหรอ คุยกัน